ใช้แมกม่าผสมกับตัวกำจัดแมลงแล้วที่สวนของพี่เป็นไงบ้างครับ
เพลี้ยไฟไม่มีไรแดงไม่มีเพลี้ยจักจั่นไม่กินใบเราอะค่ะเลยวันสองวันสามวันแต่ไม่ฉีดเนี่ย ไม่เหลือแล้วเนี่ยนะไม่เหลือแล้วเอาจริงๆไม่เหลือไม่ใช่ว่าจะคุยอวดตัวนี้หรอก
โอ้ย ครับ
เพลี้ยแป้งมันก็ปราบยากไง
นี่อยู่ไหมพี่แป้งเอาอยู่ไหมเนี่ย
ก็ยังไม่เห็นนะ
ยังไม่เห็นนะ
ยังไม่เห็นเลยใช่ไหม
ธ
ยังไม่เห็นเพลี้ยแป้งขึ้น
รรมดาคนงานมาตัดลงมาเนี่ย
เกาะใบเลย
โอ้ยพี่เชื่อป่ะมันจะอยู่ใต้ท้องใบเนี่ย
เกาะใบเลยใช่ไหม
ขาวคือไปหมดเลยนี่มันไม่มีอ่ะ
ยังไม่เห็นเพราะว่า
อืม
นี่มันยังไม่เห็นอ่ะ
อืม
เดี๋ยว
คนงานเอาออกมาเนี่ยนะเต็มหมดเลยเต็มหมดเลยแล้วเป็นตัวเท่าเหาอ่ะตกใจแล้วไปเอายาท้องตลาดเอาไม่อยู่นะ
แต่ว่าเอาตัวนี้ฉีดตอนนี้ยังไม่เจอ
ยังไม่เจอ
ทุเรียนนี้เจอปัญหาโรคอะไรบ้างฮะ
เพลี้ยจักจั่นกินใบอ่อน
เพลี้ยจักจั่นกินใบอ่อน
เพลี้ยแป้ง
เพลี้ยแป้ง
แล้วหลักๆคือตอนออกดอกตอนลูกเล็กๆเพลี้ยไฟแล้วจะ
เพลี้ยไฟ
อืม
ทำให้หนามจีบ
อืม
ถ้ามันมียาตัวที่เอาเพลี้ยไฟอยู่ ทุเรียนจะไม่เป็นหนามจีบทุเรียนจะสวยมาก
ใช้แมกม่าผสมกับตัวกำจัดแมลงแล้วที่สวนของพี่เป็นไงบ้างครับ
เพลี้ยไฟไม่มีไรแดงไม่มีเพลี้ยจักจั่นไม่กินใบเราอ่ะถือว่าโอเคโอเคจริงๆตัวนี้โอเคค่ะเลยวันสองวันสามวันแต่ไม่ฉีดเนี่ย ไม่เหลือแล้วเนี่ยนะไม่เหลือแล้วเอาจริงๆไม่เหลือไม่ใช่ว่าจะคุยอวดตัวนี้หรอก
โอ้ย ครับ
ใช่ที่ผ่านมายาท้องตลาดมันเอาไม่อยู่
ถ้าไม่ฉีด30 วันก็จะไปเลย
มันเอาไม่อยู่จริงๆนะ
กินร่วงเลย
ยอดพวกนี้เนี่ย
กินร่วง
กินเกลี้ยงประโยชน์มันเรื่อยนะ
ยอดออกมาอยู่เรื่อยๆอยู่
ถ้าเอายาตัวอื่นมาฉีดนะถ้ามันเอาไม่อยู่มันจะเหลือแต่การหมดเลยใบอ่อนมันจะกินเกลี้ยง เพลี้ยจักจั่นเนี่ยไว้นักนะ
อืม เหรอ
คืนเดียวแน่แต่มันรัดใบอ่อนมาเอาไม่อยู่ไม่รอดแล้ว
ว่าถ้าไม่ฉีดยานี่ไม่เหลือเลยนะ
กินได้ขนาดนี้เลยเหรอ
ทุเรียน
ไม่เหลือเลยนะทั้งสวนนะมันมากันเป็นเที่ยวเครื่องบินหรือเปล่าไม่รู้นะ <laughs> ตอนนี้ไม่มีเลยไม่เจอเลย
อืม
แต่มันไม่มีอ่ะ
เราใช้ เราสังเกตดูเอาก็แล้วกันเนาะ
มันฉีดหมดฉีดตัวนี้หมดไป3 ขวดแล้วมันไม่มีโรคอะไรเนี่ยในใบทุเรียนแล้วเนี่ย
มันไม่มีเลย
ครับ
มันต้อง
มันออกมาดีหมดยอดมันรัดมาถ้าเราฉีดไม่ทันมันจะไม่มียอดเลยมันออกมามันจะกินเกลี้ยงเลยเพี้ยจักจั่นกิน
มาดี อ๋อถ้าเราเอาหนอนมาอยู่
ที่เรากลัวเพี้ยจักจั่น
อืม
นี่ใส่ปนกับอะซิเฟตแล้วเดี๋ยวเนี่ยแต่เพี้ยไฟก็ต้องยาเพลี้ยไฟยาไรแดงก็ต้องไรแดงไอ้ตัวนี้มันตัวเลยแหละ
ตัวร้ายเลยดิ
ตัวร้ายเลยแหละก็ยอดทุเรียนเนี่ยแต่ทีนี้พอเรามาฉีดแล้วหนอนมันตาย
ครับ
มันก็น่าจะมีทำไมมีหนอนจะตายได้ไง
แต่ยอดใหม่กำลังออกมาจริงๆเนาะ
ก็นั่นน่ะก็มันอ่อนๆมานั่นน่ะเห็นป่ะ
อืมอืม